ท่ามกลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ข่าวใหญ่ที่สะเทือนใจโลกก็คือการโจมตีของกองกำลังยูเครนที่พุ่งเป้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของรัสเซีย โดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายรุนแรงต่อเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของทั้งสองฝ่าย ภาพที่เห็นคือเปลวไฟและควันดำมหาศาลที่ลุกโชนขึ้นกลางท้องฟ้าเหนือโรงกลั่นน้ำมัน ความร้อนแรงและการระเบิดดังสนั่นสะท้อนถึงความรุนแรงขององค์การสู้รบที่ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด กองกำลังยูเครนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการใช้โดรนและขีปนาวุธระยะไกลในการโจมตีเป้าหมายเชิงลึก การโจมตีไม่ใช่เพียงการทำลายทรัพยากร แต่ยังเป็นการส่งสารไปถึงรัสเซียว่าพื้นที่ด้านหลังยังคงไม่ปลอดภัย เรือรบรัสเซียก็ไม่รอดพ้นจากการโจมตีเช่นกัน ข่าวรายงานว่ากองกำลังยูเครนสามารถสร้างความเสียหายแก่เรือรบที่ประจำการอยู่ใกล้ชายฝั่งได้ การโจมตีเรือรบในลักษณะนี้มีนัยสำคัญอย่างมาก เพราะไม่เพียงทำลายขีดความสามารถทางทะเลของรัสเซีย แต่ยังท้าทายอำนาจการควบคุมทะเลดำที่รัสเซียพยายามรักษาไว้ ผู้นำรัสเซียต้องออกมาแสดงท่าทีอย่างเข้มแข็งต่อสาธารณะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่ารัสเซียยังคงมีพลังในการตอบโต้ แต่ท่ามกลางฉากหลังของเปลวเพลิงและความสูญเสีย เสียงวิจารณ์จากทั้งในและนอกประเทศก็ยิ่งดังขึ้น การโจมตีที่เจาะลึกเข้ามาในพื้นที่สำคัญของรัสเซีย ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามถึงความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศตนเอง สำหรับยูเครนการโจมตีครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญ แม้จะไม่สามารถพลิกสถานการณ์สงครามทั้งหมดได้ แต่ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพในการสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อโครงสร้างอำนาจของรัสเซีย การโจมตีโรงกลั่นน้ำมันยังมีผลกระทบต่อการจัดหาพลังงานและรายได้ทางเศรษฐกิจที่รัสเซียใช้สนับสนุนการทำสงคราม ทั่วโลกต่างจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะสงครามที่ยืดเยื้อนี้ไม่ได้กระทบเพียงสองประเทศ แต่ยังกระทบต่อราคาพลังงานความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับโลก การโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและเรือรบไม่เพียงแต่เป็นเหตุการณ์ในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของรูปแบบสงครามยุคใหม่ ที่อาวุธไฮเทคและยุทธวิธีการโจมตีระยะไกลกลายเป็นหัวใจสำคัญ สิ่งที่เห็นในวันนี้คือความจริงอันโหดร้ายของสงคราม เมื่อแสงไฟจากการระเบิดสว่างไสวบนท้องฟ้าเหนือรัสเซีย มันไม่ใช่เพียงภาพขององค์การทำลายแต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่าความขัดแย้งครั้งนี้ยังไม่มีทีท่าจะจบลงในเร็ววัน ผู้คนที่อยู่ท่ามกลางไฟ